หลวงปู่สวง สิริปุญโญ วัดป่าศรีฐาน ในตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ได้บอกเล่าให้ลูกศิษย์ของท่านฟังว่า ตอนท่านอดอาหารทำความเพียรอยู่ถึง 28 วัน ท่านได้มรณภาพลง เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ปรากฏว่าตัวท่านได้ขึ้นไปโผล่อยู่บนสวรรค์ แล้วได้มองลงมาข้างล่าง ก็เห็นขุมนรกต่างๆ เหล่าสัตว์นรกกำลังเสวยวิบากกรรมที่ตนกระทำไว้ ท่านเล่าต่อว่าบนสวรรค์นั้น มีเหล่าเทพบุตรและเทพธิดาหล่อๆ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้น เมื่อท่านขึ้นไปสวรรค์ชั้นหนึ่ง ท่านก็เห็นวิมานหลังหนึ่ง ใหญ่โตมาก สร้างด้วยทองคำ ประดับประดาด้วยเพชรนิลจินดาต่างๆ ระยิบระยับ หลวงปู่สวงจึงเอ่ยถามเทพบุตรว่า วิมานนี้เป็นของใคร เทพบุตรชี้มือลงมายังเมืองมนุษย์ ปรากฏว่าบริเวณนั้น คือหมู่บ้านขามเฒ่าจังหวัดนครพนม เห็นชายผู้หนึ่ง ชื่อนายพรหมารังสี เป็นกำนันตำบลนั้น เทพบุตรบอกว่า วิมานหลังนี้เป็นของชายผู้นี้ เมื่อหลวงปู่ถามว่า ด้วยเหตุใดนายพรหมารังสีจึงได้เป็นเจ้าของวิมานใหญ่โตเช่นนี้ ก็ได้รับคำอธิบายว่า สมัยที่หลวงปู่ศรีมหาวีโร ออกธุดงค์มาถึงบ้านขามเฒ่า ได้มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธา เป็นจำนวนมาก กำนันพรหมารังสีได้ชักชวนชาวบ้าน ช่วยกันสร้างศาลาปฏิบัติธรรมถวายท่าน ด้วยอานิสงส์ที่สร้างศาลาถวายหลวงปู่ศรีมหาวีโร พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำให้กำนันพรหมารังสี ได้เป็นเจ้าของวิมานหลังนี้ บนสวรรค์